การเลือกตั้งสหรัฐครั้งนี้ก็เป็นที่จับตาของทั่วโลกนะคะ เพราะว่ามันจะมีผลกระทบ ต่อเนื่องมายังเศรษฐกิจสหรัฐ แล้วก็ที่พูดกันเยอะๆมาก แล้วก็เป็นไฮไลท์เลยก็คือเรื่อง Trade War ในที่นี้อาจจะขอเรียกว่า Trade War 2.0 นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะขอสรุปภาพนโยบายของคามาลาแฮร์ริสกับโดนัลด์ทรัมป์นะคะ แบ่งเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนแรกเนี่ยในเชิงของเศรษฐกิจนะคะเอาหลักการง่ายๆเลย ฝั่งเดโมแครตเนี่ยเขาจะเน้นให้โอกาสชนชั้นกลางนะคะ อย่างเช่นเพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายที่ list ออกมาเนี่ยจะเป็นนโยบายที่ช่วยชนชั้นกลางเช่นบ้านหลังแรกแล้วก็เรื่องภาษีนะคะอาจจะ ตัวที่ทรัมป์เคยทำไปเมื่อปี 2017 นะคะหักลดหย่อนภาษีตัว exemption ก็เดี๋ยวอาจจะเอากลับคืนมา ในขณะที่ฝั่งทรัมป์เองเนี่ยเขาจะเน้น ทำยังไงก็ได้ให้ธุรกิจในประเทศเนี่ยทำง่าย แล้วก็เขาเชื่อว่าถ้าธุรกิจดีนะคะมันก็จะส่งผ่านมายังเศรษฐกิจในภาพใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องของCIT Corporate Income Tax นะคะเขาก็จะปรับลดลงไปอีก แล้วก็ เรื่องของขยายเวลามาตรการนะคะภาษีก็คือไปเอา bracket ตัวบนสุดนะคนรวยอ่ะเหมือนภาษีช่วยคนรวยนะคะแล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเน้น เพราะเขาเห็นประโยชน์อุตสาหกรรมของอเมริกาเป็นหลักก็คืออเมริกาตอนนี้ผลิต shale oil ผลิตน้ำมันเนี่ยอาจจะเป็นอันดับต้นๆของโลกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ มีconcern ประเด็นตรงนี้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดเลยเนี่ยกลับมาที่นโยบายการค้านโยบายการค้าความแตกต่างของ เดโมแครตเนี่ยเขาจะยังยึดกฎของ WTO คือเขาอยากให้การค้าระหว่างประเทศเนี่ยเป็นไปอย่างเป็นธรรมแล้วก็ยั่งยืนนะคะแต่ในขณะที่ทรัมป์เองเนี่ยเขาจะ เห็นประโยชน์ America First นะคะแล้วก็ เน้นเรื่องความมั่นคงของชาติเป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้น อันนี้คือความแตกต่างระหว่างสองพรรคนะคะแต่ทั้งหมดแล้วเนี่ย เราจะมีความเชื่อว่าพรรคเดโมแครตเนี่ย ขึ้นชื่อในเรื่องของการใช้จ่ายเงิน งบประมาณจะแบบใช้จ่ายเยอะใช่ไหมคะขาดดุลเยอะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยทรัมป์ฝั่งริพับลิกันเนี่ย จะมีชื่อเรื่องของการ cut spending นะคะแต่ ผลจาก plan Trump's plan กับ Kamala plans เนี่ย มันมีคนประเมินไว้ว่าสหรัฐเนี่ยจะขาดดุลนะคะถ้าภายใต้ของ Harris Plan เนี่ยจะขาดดุลน้อยกว่าของทรัมป์นะคะไอ้นโยบาย welfare สวัสดิการเนี่ย มันสร้างรายจ่ายน้อยกว่า Revenue foregone คือรายได้ที่สูญเสียไปจากการลดภาษีของทรัมป์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดนี้ ก็จะนำมาซึ่ง ประเด็นถัดไปก็คือในเมื่อขาดดุลเยอะขึ้นแล้วยังไงต่อนะคะทีนี้ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยในเรื่องของ debt ceiling นะคะเพดานหนี้สาธารณะของอเมริกาเนี่ยปีหน้าจะกลับมาเป็นประเด็นอีก เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอเมริกาไม่มีเพดานหนี้นะคะถูก suspend ไว้ก่อน แล้วก็จะหมดอายุวันที่ 1 มกราคมนะคะก็จะกลับมาเป็นประเด็น แล้วก็มีการคาดการณ์ไว้ว่า debt ceiling เนี่ยอาจจะต้องถูกขยายนะคะกลางปีหน้านะคะ ไม่งั้นเรื่องนี้ก็จะกลับมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองเอาไว้เจรจาระหว่างสองพรรคนะคะแต่อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่าสิ่งที่จะ หยิบมาชวนคุยนะคะต่อเนื่องก็คือ แล้วสหรัฐเนี่ยสามารถ ยกระดับเพดานหนี้ไปได้เรื่อยๆ แล้วก็ก่อหนี้ไปได้เรื่อยๆ โดยไม่มีที่สิ้นสุดหรือเปล่านะคะอันนี้เนี่ย ก็จะตอบว่าก็กู้ได้เรื่อยๆ ตราบใดที่ยังมีdemand นะคะสำหรับการถือครอง US Treasury อยู่ บวกกับ US ดอลลาร์เนี่ยยังเป็นสกุลเงินหลักของโลกนะคะ ทีนี้มันก็เลยนำมาซึ่ง ประเด็นภูมิรัฐศาสตร์นะคะทั้งหมดเนี่ยมหาอำนาจความเป็นมหาอำนาจของเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันถูก back up ด้วย 4 เรื่องนะคะเศรษฐกิจการเงิน การทหาร แล้วก็เทคโนโลยี ซึ่ง 4 ด้านทั้งหมดเนี่ยถูก challenge ด้วยจีนหมดทั้ง 4 ด้านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง tech ซึ่งเดี๋ยว session ถัดไปนะคะหลังจากนี้เนี่ยคงจะลงรายละเอียด อันนี้ก็จะมีเรื่อง tech war นะคะเรื่องAI เรื่องควอนตัมนะคะซึ่งประเด็น tech ตรงนี้ก็มีความเชื่อมโยงกับเรื่อง การทหารนะคะเพราะว่า ตรงนี้ถ้ามีนวัตกรรมมีการพัฒนาในอุตสาหกรรม tech ที่ก้าวหน้ามากขึ้นโดยเฉพาะ AI ควอนตัมเนี่ยมันจะไปช่วยสนับสนุนแสนยานุภาพทางการทหารนะซึ่งจริงๆนะถ้าจะให้เห็นภาพชัดหน่อยมันก็ดูได้จากน่านน้ำ ทะเลจีนใต้นะคะที่มันมีกองกำลังเรือของทั้งสองฝั่งเนี่ยอยู่ด้วยอยู่นะคะแล้วก็จะมีการแสดงแสนยานุภาพมาเป็นระยะระยะนะคะ ในเรื่องของ financial power เราเห็นเรื่อง de-dollarization ซึ่งทรัมป์เองก็เพิ่ง ออกมาบอกว่าถ้าประเทศไหนเข้ากระบวนการ de-dollarization จะโดนภาษี 100%นะคะ มันเชื่อมโยงกับกลุ่ม BRICS Plus นะคะที่จะประชุมเดือนตุลาคมนี้นะคะที่รัสเซีย ซึ่งประเทศไทยก็สนใจเข้าร่วมด้วย ก็ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยกลุ่ม BRICS เนี่ยเป็นทางเลือกนะคะนำไปสู่ เรื่องของการ de-dollarization แต่ถามว่า ดอลลาร์ จะหมดอำนาจไปหรือเปล่าเนี่ยเราคิดว่าในระยะกลางเนี่ยคงยังไม่ใช่ ยังไม่มีสกุลเงินไหนมาแทนที่ดอลลาร์ได้ แต่กระบวนการนี้จะดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะคะเป็น challenge ของเศรษฐกิจสหรัฐ และท้ายที่สุดคือ อำนาจทางเศรษฐกิจนะคะก็ถ้าวัดขนาดเศรษฐกิจนะคะโดย ใช้ PPP หรืออำนาจการซื้อเนี่ยเศรษฐกิจจีนเนี่ยแซงหน้าสหรัฐไปแล้วตั้งแต่ปี 2017 แต่ถ้าใช้เป็น FX current เนี่ยตอนนี้ยังนะคะจีนขนาดเศรษฐกิจจีนเนี่ยยังเป็นอันดับ 2 อยู่นะคะซึ่งสหรัฐทำอะไรได้บ้าง ก็ต้องขัดขวางการพัฒนาอุตสาหกรรมเทค แล้วก็ขัดขวางการเติบโตของเศรษฐกิจจีน ขัดขวางการเติบโตของเศรษฐกิจจีนเนี่ย ในนโยบายที่เขาใช้เนี่ยก็คือนโยบายกีดกันทางการค้าเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่เขาใช้นะคะแล้วก็เราก็จะเห็น trade war ดำเนินต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะคะช่วงของไบเดนเนี่ยอาจจะไม่ใช่เราอาจจะไม่ได้เห็นอะไรมากนัก แต่ว่า สิ่งที่ทำไปไบเดนก็ไม่ได้ยกเลิกนะคะ ทีนี้ถามว่า Trade War 2.0 ที่ทรัมป์จะทำเนี่ยเก็บ 60%กับจีนกับ 20%กับ rest of the world หรือ 10% มันจะให้ผลอะไรยังไงนะคะมันก็อาจจะต้องกลับไปดูว่าตอน Trade War 1.0 เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับจีนนะคะแล้วก็ห่วงโซ่การผลิตของโลก ถ้าจะให้ข้อสรุปเนี่ยก็จะสรุปได้ว่า Trade War 1.0 สหรัฐยังขาดดุลการค้าเพิ่มขึ้น โอเค อาจจะขาดดุลกับจีนน้อยลง แต่ก็ไปขาดดุลกับประเทศอื่นเพิ่มขึ้น ในภาพใหญ่เนี่ยอเมริกายังขาดดุลอยู่นะคะ แล้วก็ ทางฝั่งจีนเองเนี่ยจีนก็ยังขายของได้อยู่ ก็ยังเป็นผู้ส่งออกอันดับหนึ่งของโลกอยู่นะคะ ถัดมาคือ ภาพนี้ก็อยากจะสะท้อนให้เห็นว่า อเมริกามีการนำเข้าจากจีนลดลงก็จริง แต่ก็มีการนำเข้าจาก เม็กซิโกแซงหน้าจีนไปแล้วนะคะ ในฝั่งจีนเองเนี่ยส่งออกไปอาเซียนขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะคะแซงหน้าอเมริกานะคะ ภาพนี้มันก็จะสะท้อนว่า ความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยมันมองแบบเดิมไม่ได้ละ มันไม่ได้ตรงๆ คือจีนกับสหรัฐตรงๆนะคะ มันผ่านการเชื่อมโยงกับประเทศที่3นะคะฝั่งอาเซียนฝั่งเอเชียก็คืออาเซียน แล้วก็มีเม็กซิโกที่เป็นตัวเล่น หลักนะคะ ทีนี้ภาพนี้เนี่ยจะต้องการสะท้อนให้เห็นว่า มันมีความสัมพันธ์ระหว่าง การนำเข้าจากสินค้าจีน แล้วก็การส่งออกไป ตลาดอเมริกานะคะจะเห็นความสัมพันธ์ของ ตัวแปร 2 ตัวนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในเวียดนาม ซึ่งของไทยเอง ก็เป็นความสัมพันธ์แบบนี้เหมือนกัน เรานำเข้าจากจีนเยอะขึ้นเราก็จะเห็นว่า ตัวเลขการขาดดุลการค้ากับจีนเราเพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการปรับเปลี่ยนห่วงโซ่การผลิตของโลก แล้วเราก็ได้ อานิสงส์ผลบวกจากการที่เราส่งออกไปสหรัฐเพิ่มขึ้นเช่นกัน ภาพที่เห็นก็คือจีน มีการเชื่อมห่วงโซ่การผลิตกับประเทศที่ 3 เพื่อเข้าไปในตลาดสหรัฐ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการปรับตัวเป็น trade relation ของ US กับ China แบบใหม่นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยทรัมป์นะคะ Trade War 1.0 เนี่ย เราจะเห็นชัดเจนเลยว่าภาษีทั้งหมด ตอนที่เริ่มเนี่ย500,000กว่าล้านที่อเมริกานำเข้าจากจีนนะคะแบ่งเป็น 3 ก้อน ก้อนแรกเนี่ยจะเป็นพวก ถ้าย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะคะจะเป็นพวก strategic goods ที่อเมริกาต้องการที่จะปกป้องอุตสาหกรรมตัวเองนะคะเช่นเหล็กอลูมิเนียมอาจจะมีอิเล็กทรอนิกส์บ้างบางส่วนนะคะ ก้อนที่2เนี่ยจะเป็นพวกสินค้า วัตถุดิบขั้นกลาง แล้วก็อาจจะมีพวก เสื้อผ้าบ้างนะคะ finish product นะคะแล้วก็ก้อนที่3เนี่ยที่ยัง pending ยังไม่เก็บเนี่ยเป็นสินค้า consumer หมดเลยนะคะ พวกรองเท้าเสื้อผ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกนี้นะคะที่จะกระทบกับ คนอเมริกันนะคะกระทบเงินเฟ้อเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก้อน 2 ก้อนแรกเนี่ยที่โดนเก็บทรัมป์ Trade War 1.0 ไปเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนเลยว่าอเมริกานำเข้าจากจีนลดลง แต่สินค้าที่ยังไม่ได้ถูกเก็บภาษีเนี่ยก็นำเข้าจากจีนลดลง แต่ว่าก็ไปนำเข้าจาก ประเทศอาเซียนแล้วก็ USMCA เพิ่มขึ้นนะคะ ถ้าดูแถวบนก็จะเห็นว่า อาเซียนกับ USMCA นะคะจะได้ประโยชน์จาก Trade War 1.0 นะคะถ้าดูเป็นรายประเทศนะคะในบรรดาชาติอาเซียนเนี่ยเวียดนามนะคะก็จะได้แล้วก็ไทยก็จะได้ไทยได้อะไร ในก้อนแรกไทยก็จะได้พวก hard disk drive นะคะแล้วก็ แต่ว่าจุดสนใจเนี่ยน่าจะอยู่ที่กลุ่มที่ 3 ที่ยังไม่ได้โดน tariff เลยนะคะก็จะเห็นว่ามันก็มีการปรับตัวไปแล้วนะคะอเมริกามีการนำเข้าจากประเทศต่างๆ เหล่านี้ที่ไม่ใช่จีนเพิ่มมากขึ้น ส่วนของไทยเนี่ย ที่เห็นเนี่ยอาจจะดูแปลกตา เพราะว่าเอ๊ะ tariff ยังไม่เก็บเลยทำไม ตรงนี้ไทยได้ประโยชน์เยอะขึ้น มันกระจุกตัวอยู่ในสินค้าพวกโซลาร์เซลล์นะคะ 30%เนี่ยอยู่ในโซลาร์เซลล์แล้วก็ จะมีเรื่องของ อย่างเม็กซิโกเนี่ยจะเป็นรถบรรทุกนะคะ อย่างเวียดนามเนี่ยจะเป็นพวกโน้ตบุ๊ก EE นะคะ แล้วก็อินเดียเนี่ยจะเป็นเรื่องยานะคะ อันนี้มันสะท้อนว่า Trade War เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้เกิดการปรับห่วงโซ่การผลิตนะคะ ซึ่งมันก็จะนำมาถึงภาพนี้ว่า FDI ของโลกเนี่ยในช่วงที่ผ่านมา 2018 ถึง 2023 เนี่ยมันหดตัว แต่ว่า FDI ที่มาอาเซียน เม็กซิโก แล้วก็ Eastern ยุโรปกลับขยายตัว เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าห่วงโซ่การผลิตของโลกเนี่ยมันเปลี่ยนไปละนะคะก็ มันอาจจะไม่ใช่ เรื่อง Trade War 1.0 เป็นปัจจัยเดียว มันอาจจะมีตั้งแต่เรื่องของ China plus one ที่ค่าแรงจีนมันแพงนะคะ ต่อเนื่องมาอย่างเรื่อง Trade War แล้วก็ท้ายที่สุดเรื่องโควิด เพราะฉะนั้นเนี่ยห่วงโซ่การผลิตโลกเนี่ยมันจะ fragmented คือมันจะกระจายไปตาม region นะคะจากประเด็นต่างๆ เหล่านี้
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ